สนับสนุนข่าวโดย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง บูรณาการร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อปฏิบัติการขยายผลตรวจสอบการถือครองที่ดินแบบผิดกฎหมายของกลุ่มทุน กรณีการบุกรุกยึดถือครอบครองที่ดินตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ของบริษัทอัครารีซอสเซส จำกัดมหาชน ในท้องที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์โดยตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายอดิศร นุชดำรง อธิบดีกรมป่าไม้ สั่งการให้ชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษพยัคฆ์ไพร นำโดยนายชีวภาพชีวธรรม ที่ปรึกษาหน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษพยัคฆ์ไพร บูรณาการร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นำโดยพันตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีวิวัฒน์ชัยสังคะ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พันตำรวจเอกกฤษณะสุขสมบูรณ์ รองบังคับการบกปทส พันตำรวจเอกสานุวงศ์คงคาอิน ผู้กำกับการสี่บกปทส คณะพนักงานสอบสวนบกปทส และเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ได้ร่วมกันดำเนินการตรวจสอบ ตรวจพบการบุกรุกพื้นที่ครอบครองการทำประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต และทำลายทางสาธารณประโยชน์ของแผ่นดิน ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน ในรายของบริษัทอัครารีซอสเซส จำกัดมหาชน จำนวน สิบห้า แปลง เนื้อที่กว่า เจ็ดสิบสาม ไร่ โดยศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ประสานงานกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ โดยได้มอบหมายให้นายชีวภาพชีวธรรม เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องจำนวนทั้งหมด สิบห้า คดี ตามประธานบัตรที่ได้รับอนุญาต
ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ แล้วก็ทำลายทางสาธารณะจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า คดีนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็
เขาอะเขาก็จะเป็น เป็นของเจ้าของที่รอบๆนั้นโดยเขาเรียกโดยปริยาย แต่ในความเป็นจริงของกฎหมายก็คือต่อให้คุณซื้อที่ล้อมเขาแล้วคุณไปขุดเขา คุณไปทำลายเขาคุณก็ยังผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ เพราะเจ้าของที่ก็คือ ก็คือป่าไม้ที่ต้องต้องดูแล
ได้เป็นการกลั่นแกล้ง หรือจะเอาไปต่อรองกับคดีที่เขาฟ้องร้องเรานะครับ อันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เดี๋ยวจะหาว่าเอาประเด็นพวกนี้มาเป็นเรื่อง กลั่นแกล้งแล้วก็เพื่อจะเจรจาต่อรองไม่ใช่นะครับ
ไปสมมติว่าสามกิโลห้ากิโลเนี่ยแต่บังเอิญว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องที่ดิน ก็ขยับบ่อให้มาอยู่ในที่ที่ตัวเองซื้อไว้เพราะว่าตรงนั้นมัน มันไม่มีแร่ แต่ว่าเป็นที่บำบัดของเสีย แต่ที่บำบัดของเสียคือตัวร้ายที่สุดที่จะทำลายชุมชน ประมาณ
เราก็ตรวจสอบเอกสารประธานบัตรต่างๆตลอดจนเอกสารที่กรมป่าไม้เคยอนุญาตให้กับทางเหมืองทองได้ ได้เข้าไปทำใช้ประโยชน์ในพื้นที่เพื่อทำเหมืองนะครับ ก็ปรากฏว่าเราก็พบการกระทำผิด ในในหลายๆพื้นที่ใน สิบห้า แปลงประธานบัตรขอโทษร้องทุกข์ไว้กับทางรองบังคับการบกปทสไว้ในวันนี้นะครับแล้วก็ ในขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องไปรวบรวมพยานหลักฐาน เพิ่มเติมนะครับเพื่อจะ นำมามอบให้กับทางพนักงานสอบสวนในการ ดำเนินคดีต่อไปนะครับก็ นำเรียนสรุปคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ
มีใครจะถามไหมครับ พี่ต้อยมีอะไรเพิ่มเติมพี่ต้อย
ขออนุญาตฮะอย่างนี้นะฮะ ชีวภาพชีวธรรมนะฮะผู้อำนวยการสำนักป้องกันรักษาป่าให้หยุดและให้ปรับปรุง ปรับปรุงในบางการบางประเด็นบางประการที่มันมีความ ผิดพลาดนะฮะคือตอนนั้นถูกถูกให้หยุดในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องสาธารณสุขเรื่องอนาชีวอนามัยนะฮะถ้าดูนะฮะทีนี้ตั้งแต่ปีหกสิบเป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ ต้องเข้าใจว่าหน่วยที่จะสามารถ ทำงานในระดับนี้ได้เนี่ยมันมีไม่เยอะหน่วยที่หนึ่งก็ขออนุญาตก็คือ ดี เอส ไอ หน่วยที่สองก็คือบกปทส หน่วยที่สามก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติโดยชุดปฏิบัติการพิเศษพยัคฆ์ไพรภายใต้ ศูนย์บริการพิทักษ์ป่า ต้องเข้าใจว่าไอ้งานสืบค้นพวกนี้ มันมันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะฮะแล้วภายหลังเมื่อต้นปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ทาง ชุดพยัคฆ์ไพร
เป็นไปตามพยานหลักฐานซึ่งทางกรมป่าไม้เนี่ยได้ใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งในการพิสูจน์จนเชื่อว่าทางบริษัทเนี่ยได้มีการกระทำความผิดนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรีบแจ้งความในคดีอะไรเพราะฉะนั้นการเรื่องเรื่องที่บอกว่าเป็นการที่โดนฟ้องร้องเนี่ยเป็นคนละประเด็นกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยทางประชาชนทางจังหวัดพิจิตรกับเพชรบูรณ์ก็ได้รับความเดือดร้อนก็ได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับทางซึ่งผมก็ต้องตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทางฝ่าย เหมืองแร่เนี่ยเขาจะมีโต้แย้งอะไรบ้างนะครับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาครับ
ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า เราไม่ได้
เรามีการประชุมการสืบค้นนะฮะทั้งหมดนะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเนี่ยประธานบัตรสิบสองใบ เท้าความไปนิดนึงนะฮะเหมืองทองตัวนี้เขาเรียกกันว่าเหมืองทองชาตรี ชื่อเล่นนะฮะ ด้านล่างนี่คือชาตรีล่าง แล้วก็อันนี้เป็นเฟสแรกของเขานะฮะที่เห็นเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อตะกอนใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ เป็นรอยต่อสองจังหวัดซ้ายนี่คือพิจิตรขวาคือเพชรบูรณ์นะฮะอันนี้คือชาตรีล่างช่วงนี้จะมีประมาณสี่ประธาน